ถ้าไม่พระไม่ถอนหญ้าดายหญ้า แล้วคุณโยมไปเขาไปทำงานเขาเนี่ย แล้วหญ้ามันรกอยู่ ตามสถานที่ต่างๆเราไปตัดกิ่งไม้ที่มัน หักโค่นลงมาเนี่ย มันผิดวินัยหมดเลยนะ อันนี้คุณโยมบางท่านอาจจะไม่รู้นี่ในทางพระวินัยเนี่ย มันผิดแล้วใครจะทำล่ะคุณโยม ในเมื่อบ้านหลังนี้เราเป็นคนดูแลเขาเนี่ยให้เราดูแล เขาเนี่ยเลี้ยงดูปูเสือเราโยมพ่อโยมแม่ก็ใส่บาตร หยาดน้ำมาให้เราเนี่ย นะเขาหวังเพื่อที่จะให้เราดูแลศาสนสถานคือวัดวาอารามก็นี่แหละสิ่งที่เรานี่ดูตรงนี้คือเขาเรียกว่าวัดจิตวัดใจ นี่แหละคือหน้าที่ของเราคือเราทำตรงนี้ ไม่ใช่ว่าการกวาดตาดเราจะไม่มีสมาธินะคุณโยม ได้สมาธิแล้วนะนั่นเป็นการเจริญจิตภาวนะกวาดอยู่อย่างเงี้ยแก้ มองอยู่แต่ไม้แก้ อยู่อย่างเงี้ย บางวันก็ เช้า2 ชั่วโมง เย็นอีก2 ชั่วโมงนะ กวาดตาดกล้ามนี่ขึ้นเป็นมันๆนะ ถามว่าเหนื่อยไหม ถ้าคนที่ไม่เคยทำเนี่ย จะบอกว่าเหนื่อย แต่เรานี่ต้องทำทุกวัน เป็นกิจวัตรถ้าไม่ทำวันไหน พอวันรุ่ง ปวดคิงเบิดเจ็บเนื้อเจ็บตัวเพราะอะไร มันไม่ได้ทำบ่อยๆแล้วทีนี้จะทำให้ ร่างกายเราไม่อยู่ตัวหมายถึงว่าคงที่เนี่ย นะ นั่นแหละ เป็นลักษณะนี้ นี่ทำอะไรถ้าเกิดว่าอยู่แถวๆนี้มันต้องใช้สติสมาธิหมดแล้วนะเหมือนกับเราตัดเหล็กเราตัดเหล็กเราก็ต้องใช้สมาธิในการมอง safety เรามีอะไรบ้างมีเสื้อแขนยาวเสื้อสีเหลืองแขนยาว หมวก โม่งแล้วก็แว่น กันสะเก็ด อย่างนั้นแหละ เวลาเราตัด เหล็กเวลาเราเชื่อมเหล็กเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง นะ ระมัดระวังให้มากที่สุด อุปกรณ์ก็เรามีแต่คนเรานี่แหละซื้อเอง เราเป็นช่างอยู่แล้ว เราไว้ใช้สำหรับ เราไม่ต้องไปยืมเขา ญาติโยม อุปกรณ์ช่างปกติแล้วเนี่ยเขาไม่ให้ยืมกัน เหมือน ผัวไผ่เมียไผ่นะผัวไผ่เมียมันนั่นน่ะ คุณโยมเข้าใจนะผัวไผ่เมียมันนั่นน่ะ ยืมกันไม่ได้ นะ คุณโยมเป็นเซียวกันเนี่ยเขาผูกเซียวเนี่ย ภาคอีสานขอนแก่นหรือภาคอีสานเนี่ยจังหวัดไหนก็แล้วแต่นะเขานิยมผูกเสี่ยวกันไม่ใช่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงผู้หญิงผูกเสี่ยวกับผู้ชายก็ได้เสี่ยวฮักกัน มีอะไรก็ช่วยเหลือกันซึ่งกันและกัน นะ ยกเว้นเรื่องเดียวที่จะใช้ร่วมกันไม่ได้คือสามีภรรยา ทุกอย่างใช้ร่วมกันได้หมด นี่เขาเรียกว่าประเพณีผูกเสี่ยว เขาเรียกว่าน้ำสาบาน เรานี่เคยมีเสี่ยวอยู่ที่นครพนม ไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไงไม่รู้แต่ ได้ยินข่าวว่าเขา เสียไปแล้ว อะไรบ้างกินไข่ กินสุราแก้วหนึ่งแก้วใหญ่ๆแล้วก็ใส่เกลือใส่พริก คุณโยมคิดดูขนาดพริกก็เผ็ดแล้วเกลือก็เค็มแล้วสุราพริกเกลือ อย่างนั้นแหละแล้วก็ผูกแขน สบุกสบานกัน นั่น อันนั้นเป็นความเชื่อเป็นประเพณีวัฒนธรรม นั่นแหละ คือทำให้จิตใจของเรานั่นแหละ มั่นคงและหนักแน่น เขาเรียกว่าเป็นความรักความสามัคคีอีกแบบหนึ่งง่ายๆนะคุณโยมเขาไม่อยากให้ มีการทะเลาะวิวาทกันตีกัน ฆ่ากัน นี่เป็น กลอุบายของคนสมัยโบราณนะ เรามองดูแล้วลักษณะเป็นกลอุบายนะ คุณโยมเข้าใจไหมกลอุบายคือเป็นวิธีการที่ทำให้คนเราไม่ทะเลาะกัน อันนี้อย่างพี่น้อง ลูกหลานเหลนหลนยังฆ่ากันเลย อย่างที่เป็นข่าว นะเห็นไหมเพราะอะไรไม่มีความรักความสามัคคีกันไม่เกรงกลัวในบาป ไม่มีสติไม่มีสมาธิ นะ พอเหล้าเข้าปากหรือยาเสพติดอะไรทำให้ เดี๋ยวไปชมจ้า <laughs> ไฮไลท์คุณโยม คุณโยม คุณโยมข้อแช่ขึ้นฮะ เมื่อวานเพลียเหนื่อย งานเยอะ งานสงกระดูกทั้งวันนะนี่เขาเรียกว่าทำบุญกระดูก นี่แหละเรื่องการเจริญ